สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam fahproud นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำไอเทมใหม่นะคะ เป็นแบบว่าที่ตื่นตาตื่นใจของสาวๆมาก เพราะว่าเขาแบบว่าเป็นแบรนด์ไทยที่แบบว่าโด่งดังมาเนิ่นนานนะคะ เรื่องสีสวยราคาถูก จริงๆนะคะ คลิปนี้เนี่ยได้ทำการแบบว่าถ่ายไปแล้วรอบนึง แต่ว่า เอ่อ นั่นแหละค่ะ มันพลาดนะคะ แบบว่ารู้สึกว่ามันยังไม่โอเค ก็เลยมาถ่ายใหม่นะคะทุกคน แต่ใดๆก็คือแบบว่ายังไม่ได้ลองนะคะ สองสีลองมาแล้วนะคะ สีหนึ่ง อ่า เห็นแวบๆแล้วใช่ไหม น้องคือ โฟร์ ยู ทู นั่นเองนะคะ นี่เลยเป็น โฟร์ ยู ทู รุ่น Blink Blink นะคะ เขาจะแบบว่าเป็นรุ่นลิปบาล์มที่แบบมีกากเพชรนะคะ เขาจะแบ่งเป็นแบบว่าเอ่อรุ่น shine กับรุ่น matte นะคะ ซึ่งจะเป็น matte balm กับ shine balm ไฟ shine ก็จะเป็นแบบว่าเน้นวาวๆนะคะ สีอ่อนๆนะคะ แล้วก็เป็น matte matte เนี่ยก็จะคือเน้นสีชัดแบบชัดมากนะคะ แบบชัดหนักมาก ชัดจริงอะไรอย่างงี้นะคะ จริงๆแล้วเราว่าสีอ่อนๆก็ชัดแล้วนะ แต่เราก็นั่นแหละค่ะ จะมาแบบว่าให้คนดูกัน เราซื้อมาแค่สามสีนะคะ เอาไว้แบบ เอาแค่แบบว่าเราใช้จริงๆนะ เพราะว่าเราใช้ไม่หมดแน่ๆนะคะ ลิปที่บ้านก็เยอะแล้วนะคะ มันเปลือง จริงๆเขาสวยทุกสีแหละ แต่เอาแค่แบบที่เราใช้อะค่ะ ก็จะแบบมีสามสีที่เรามองว่ามัน recommend นะ ก็จะแบบเป็นสีเบอร์สาม เบอร์เจ็ด แล้วก็เบอร์เก้า เว้ย สีเบอร์สาม เบอร์เจ็ด แล้วก็เบอร์เก้านะคะ ทุกคนค่ะ เราจะมาเริ่มสวอตที่มือนะคะ ซึ่งตอนแรกก็สวอตไปแล้ว ก็ลบไปแล้วนะ เราจะมาเริ่มกันที่สีเบอร์สามนะคะ เริ่มจากสีอ่อนสุดเลย ซึ่งสีนี้นะคะ เราเป็นสีที่แบบว่ารักแรกพบนะคะ เพราะว่าเราแบบว่าเห็นนางแบบทาแล้วรู้สึกว่าทำไมมันดูแบบแพงมากนะคะ สีนี้ หมุนออกมาปรึ๊บนะคะ ก็จะแบบ เอาดีๆนะ ถ้าแบบไม่ได้บอกเป็นแบรนด์ โฟร์ ยู ทู อ่ะ มันมีความแบบว่าลักชูมาก มันแบบแพ็กเกจดูแพงเหมือนแบบลิปแท่งละพันนะทุกคน ชื่อสีว่า Flash Peach นะคะ เขาจะแบบเป็นโทนพีชตามชื่อเลยนะ สีเราชอบมากนะคะ เพราะว่าทาเรารู้สึกว่าเออมันแบบปากดูแบบธรรมชาตินะคะ รุ่นนี้มีกากเพชรที่วิ้งมากนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรออกแดดเนาะ เพราะว่าถ้าให้มองอย่างนี้ก็คือแบบว่าไม่ค่อยเห็นนะ แต่เห็นใช่ไหมมันมีวิ้งวิ้งอะทุกคน แบบสวยมากนะคะ กลิ่นมีความซูกัสนะคะ แล้วก็แบบว่าจะบอกว่าทาลื่นมาก อันนี้เป็นปาดแรกของเบอร์เจ็ดนะคะ มาต่อกันที่เบอร์เจ็ด เป็นแบบสีที่แบบทุกคนแบบว่าชอบกันนะ ซึ่งเราก็แบบเออสีมันสวยจริงนะคะ อันนี้จะแบบมีความเป็น เดี๋ยวก่อนนะมันแบบ เอาจริงๆขอบอกว่ารุ่นเนี้ยสีบางสีมันใกล้เคียงกันมากนะคะ การที่เราแบบว่าเลือกซื้อสีมันค่อนข้างยากนิดนึง เรารู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเบอร์สามนะ แต่ว่ามันจะมีความ ติดอมน้ำตาล ติดส้มๆมากกว่านะคะ น้ำตาลส้มๆมากกว่า ทุกคนดู อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็จะมาต่อกันที่เบอร์สุดท้ายนะคะ ซึ่งสีนี้นะคะ เราเห็นแล้วกรี๊ดมากนะคะ เพราะว่า เรารู้สึกว่าน่าจะใช้ได้บ่อยทีเดียว เป็นสีเบอร์เก้า Big Brown นั่นเองนะคะทุกคน ดูความใหม่ของเขาก็คือแบบยังมีความแบบว่าเงาๆอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ ก็ฉันต้องปาดจริงๆเหรอ นี่ทุกคน ดูดิ มันต่างกันลิบลับเลยนะ อันนี้มันมีความแบบ matte กว่าอย่างเห็นได้ชัดอะ แล้วคือแบบอันนี้ดูมีความวาวๆอะทุกคน แบบ อันนี้นะคะเป็นสีเดียวนะคะ ที่เป็นแบบว่ารุ่น matte ที่เราแบบว่าเลือกมานะ เราจะมาค่อยๆแบบว่าทาทุกคนดูกันไปทีละสีนะคะเอ่อสีแก้มวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเติมแก้มก่อน เติมอะไรสักนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันดูซีดจนเกินไป แล้วมาดูสวอตกันเลยค่ะ เย่เติมแก้มมาแล้วนะคะนิดนึง แล้วก็จะมาแบบว่าเริ่มสวอตสีแรกเลยนะคะ เป็นเบอร์สามนะคะ นี่ทุกคนสีแบบน่ารักมากนะคะ มีความแบบหวานหวานแบ๊วๆนะคะ สายแบบสาวหวานนะคะ น่าจะชอบทีเดียว สีนี้นะคะ ทาไปทำงานได้เลยนะ แล้วก็แบบน้องๆหนูๆก็ทาได้ ทาไปเรียน แบบชิวๆนะคะทุกคน เห็นไหม มันมีความแบบกากเพชรทุกคน คือแบบเป็นกากเพชรที่แบบว่าสวยนะคะ อันแบบว่าขับให้ปากของเราแบบ มันดูวาวขึ้นโดยที่แบบว่าเออไม่ต้องพยายามอะรู้เลยว่ามันวาวนะคะ เรารู้สึกว่ามันทาแก้มได้นะ แต่ว่าเรารู้สึกมันไม่ work นะคะ ที่แบบว่ามาทาแก้ม เพราะว่าแบบกากเพชรมันเม็ดใหญ่มากทุกคน แล้วแบบเวลาทุกคนเดินไปไหนก็จะแบบว่าหน้าของเธอก็จะแบบมีความวิ้งวับนะคะ แต่ใคร no สน no care นะคะ ชอบความวิ้งวับ ก็เอามาทาแก้มได้นะคะ ทีนี้แบบแนะนำให้มาทาตานะ นี่นะคะเบอร์สามของเรานะคะ นี่เลยสีแรก มีความแบบคาวาอี้เบาๆนะคะ มีความแบบ ญี่ปุ่นนะเขาไม่แน่ใจว่าพี่ที่เขาบอกว่าผิวคล้ำกว่าเรานะคะ จะรอดไหมนะ แต่สำหรับเรา เราว่ามันรอดแล้วก็เป็นสีที่แบบว่า ดูเรียบร้อยนะคะสำหรับเราเลย ไปต่อกันที่สีเบอร์เจ็ดกันค่ะทุกคนค่ะ แสงมีความหุบไปแล้วทุกคนเสียใจนะคะ มาต่อกันที่เบอร์เจ็ดนะคะ เป็นแบบว่าลบปากอะไรมานะคะ ก็จะเป็นแบบ นี่เลย เป็นสีแบบว่าโทนแบบเขาชื่อว่าสี Rosy Wing นะคะ ก็จะแบบเป็นโทน ชมพูกุหลาบนะคะ ที่แบบว่าอมแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลเล็กน้อย เป็นชมพูตุ่นๆนะคะ ที่แบบว่า เออ แล้วคิดว่าแบบหลายคนทาน่าจะสวยนะ สีมันแบบ อืม เฮ้ยแสงมาแล้วทุกคน ลืมบอกไปนะคะ เวลาเม้มอ่ะ มันรู้สึกคันยิบยิบนะคะ นี่เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่า รู้สึกได้ว่ามันเป็นกากเพชรนะทุกคน แปลว่ากากเพชรเม็ดมันใหญ่นะคะ ไม่ก็ไม่ชอบตรงนี้อ่ะ รู้สึกมันไม่สบายปาก แต่ว่า รวมๆแล้วชอบลูกเล่นใหม่ของเขานะคะ อันนี้ทาแล้วมันดูแบบว่ากลายเป็นสีนูดบนปากของเราไปเลย เมื่อกี้มันนูดชมพูแต่เป็นชมพูนมๆหวานๆนะคะ อันนี้มันดูแบบว่าเป็นความแบบ แปลกๆไงไม่รู้ว่ารู้สึกแบบว่ามันดูแบบ ทารู้สึกว่ารู้สึกมันเหมือนแบบ มีความผู้ใหญ่กว่านะคะ แล้วก็มีเป็นทางการขึ้นนะคะ กับต่างกับสีเบอร์สามนะ เบอร์สามมันจะมีความแบบ เป็นสาวน้อยวัยใส วัยเด็ก วัยกินของแก้วนะคะ วัยแบบ innocent นะคะ อันนี้ก็จะมีความสุขุมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความแบบว่า ดูเนียบๆนะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่แบบดูเนียบๆจริงๆนะ คือแบบ คุณดูดิ แต่เป็นสีที่ทาแล้วไม่ได้แก่นะคะ แค่รู้สึกว่าเออมันมีความแบบว่า elegant ขึ้นนะคะทุกคน อ่า เล่นแสงหนักมาก โอเคค่ะ ไปต่อกันที่เบอร์เก้ากันนะคะ เป็นสีว่า Brick Brown นะคะ ก็คือสีน้ำตาลอิฐนั่นเอง ซึ่งสีนี้เรามั่นใจว่ามันต้องสวยแน่ๆ แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นเนื้อสัมผัสนี้นะคะ ทาบนปากแล้วจะ work ไหม มาต่อกันที่สีสุดท้ายนะคะ ชื่อสีว่า Brick Brown นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า โฟร์ ยู ทู เขาลือชื่อเรื่องสีแบบว่าสีอิฐๆนะคะ หนักมาก เพราะว่าไม่ว่าเขาจะออกสีส้มรุ่นไหนอ่ะ ก็จะเป็นที่ฮือฮาแล้วก็หมดสต็อกตลอดเลย สีนี้เป็นสีแบบส้มอิฐนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ย มันอิฐจริงอ่ะ แบบอิฐมากทุกคน มันจะมีความฝอๆนิดนึงนะ ถ้าทาสีนี้อะ ทุกคนรุ่นนี้คือแบบว่า เราเข้าใจแล้วพอได้ลอง texture นะคะ คือ matte ของเขาคือ matte จริงๆ แต่มันมีความ shine จาก glitter นะคะ ส่วน ไอตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นแบบว่าวาวๆ แล้วก็แบบมี glitter ด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็น glitter ทุกคน มันแบบมันไม่ได้ส่งเสริมกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเหมือนแบบ สีมัน matte อะ แล้วบางทีเหมือนตัวเนื้อของมันเองอะมาทับ glitter ที่มันอยู่ในตัวมันอะ งงไหม คือแบบ ก็จะยังเห็นแต่เห็นได้ชัดน้อยกว่ารุ่น shine นะคะ รุ่น shine คือมันส่งเสริมกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัว balm เนื้อใสๆนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่ได้แบบว่าปิดปิดบังริมฝีปากมิดนะคะ มันก็จะแบบว่าไม่กลบ glitter กันเองนะคะ มันก็จะแบบมีความวิ้งทั้งปากนะคะทุกคน ยังไงก็คือนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าแบบเป็นรุ่น matte นะ มันไม่เป็นคราบเลยอะ คือเราชอบมากๆนะคะ ชอบชอบแบบว่ารุ่น matte ของเขา แต่ว่ารุ่น shine บางทีเรารู้สึกว่าทาแล้วมันน่ารักนะ แต่มันก็แอบเป็นคราบตกร่องปากนิดนึงนะ แต่ว่าอาจจะเป็นธรรมดาของตัวเนื้อลิปเขาก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นความแบบว่า balm สีชัดชัดๆนะเนาะ มันก็แบบจะมีตกร่องแล้วก็เห็นแบบเป็นรอยๆบ้างนะคะ เฮ้ยทุกคน เราว่ารุ่น matte ของอันเนี้ย recommend มากอะ มันมีความแบบ วิบวับพอแบบว่าเป็น กิมมิกนะคะ แล้วก็แบบความ matte นี่คือสุดยอดอะ คือพูดไม่ถูกเหมือนกันอะ ปากตอนนี้มันดูมันดูมีความแบบ มีความแบบสีแซ่บมากนะคะ แบบ โอ้พระเจ้าทุกคน คือแบบสีมันชัดมากในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วแบบ เราไม่เคยใช้แบบว่าลิป matte นะคะ ที่แบบว่ามีส่วนผสมของ glitter นะคะ ก็คือเคยมีบ้าง แต่ว่ามันจะไม่เห็น glitter ชัดขนาดนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะทุกคน เดี๋ยวลอง blend หน่อยนะคะว่าแบบเออ blend ง่ายไหม เอานิ้วเกลี่ยก็คือแบบเกลี่ยง่ายนะคะทุกคน เราคิดว่ามันติดแมสนะ รุ่นนี้ติดแมสแน่นอน แต่ว่า ก็คือเติมได้นะ อันนี้มีความแบบว่าเบลอเบลอให้มันปากมันดูเบิร์นๆนะคะ ก็จะแบบ ปากดูใหญ่ขึ้นขึ้นมาทันทีนะคะ แต่ว่าชอบอะ เราจะมาลองแบบว่าเกลี่ยคนดูกันนะคะ ก็คือแบบเนื้อชายอะมีความแบบ ลื่นปื้ดลื่นปื้ดมาเลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบแบบว่าความเข้มก็สามารถ blend ให้มันแบบว่า ombre หรือว่าอ่อนๆแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เบอร์เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์เก้าอ่ะ รุ่น matte ก็คือแบบมีความแบบว่าเกลี่ย เกลี่ยง่ายนะคะ เกลี่ยลื่นอยู่นะ แต่ไม่ลื่นเท่ารุ่นชายนะคะ นี่ เสียดายมากนะคะ ถ้าเราทราบว่าแบบว่ารุ่น matte เนื้อจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะซื้อเป็นแบบสี matte เพิ่มนะคะ ก็น่าเสียใจมากๆเลย เดี๋ยวค่อยไปตำเพิ่มนะคะทุกคน นี่นะคะสรุปก็ประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นการรีวิวแบบงงๆ กือๆ มึนๆนิดนึง เพราะว่าเราใช้เรารู้สึกอะไรก็พูดออกไปเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีการวางสคริปต์หรือว่าไม่ได้มีการเขียนสรุปนะคะ ก็คือแบบเป็น first impression นะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกณตอนนี้จริงๆนะคะ ที่แบบว่าเรามารีวิวแล้วคุยกับคุณอยู่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ใครชอบรุ่นไหนนะคะ สีอะไรนะคะ ชอบเนื้อแบบไหน อะไรยังไงก็คือแบบมามอยคุยกันได้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลย คือแบบรุ่นนี้นะคะ แบบว่าทุกคนแบบมีความฮือฮากันมาก เพราะว่าไม่ค่อยมีคนออกแบบว่าสินค้าที่แบบเป็นลิปสติกแล้วมี glitter โดยที่มันไม่ใช่ลิปกลอสนะคะ ก็คือแบบดีมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบว่ามาดูคลิปของเรานะคะทุกคน บ๊ายบายทุกคน ก็แบบ อันนี้เราจะมาลองทาแก้มก่อนไปแล้วกันนะคะ ลองมาทาแก้มซิว่าแบบ work ไหม นี่นะ แตะ tap ลงไปแบบนี้เลย ทุกคนดูดิ มันมีความแบบบ่มแดดขึ้นมาเลยอ่ะ มีมีความแบบว่าลุคฤดูร้อน summer มากนะคะ มีความสีชัดนะคะ แล้วก็มี glitter ปะปลายนะ รุ่น matte ไม่ได้แบบ glitter หนักอะไรนะคะ นี่